สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Mod Spotlight Applied Energistics 2 นะครับ สำหรับ Mod Applied Energistics เนี่ยมันจะเป็น mod ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเก็บไอเทมเลย Storage เรื่องของการเก็บของเลย ซึ่งมันเป็นระบบที่ค่อนข้างจะสุดยอดเลยแหละ ที่ ผมคิดว่านะ เรื่องการเก็บของเนี่ย mod นี้เจ๋งที่สุดแล้ว <laughs> เท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับ ก็ มันจะเป็นยังไงนั้นก็ไปติดตามกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้า mod Applied Energistics ได้เนี่ย เราก็ต้องดูกันก่อนว่าเรามันมี World Generation อะไรกันบ้าง ก็จะมีอยู่ 3 อย่างครับ อย่างหลักๆ ก็คือมี World Generation อยู่ 3 อย่าง นั่นก็คือ 2 อย่างแรกก่อนเลย Certus Quartz Ore กับ Charged Certus Quartz Ore ก็ หน้าตาดูคล้ายๆกันมากเลย แต่ว่า Charge นี่มันจะมีแสงเปล่งประกายนิดหน่อย วิธีการจะได้มาก็เหมือนเดิมอ่ะ ขุดมา ก็อาจจะหาได้ตามใต้ดินอะไรเงี้ย ก็จะเจอได้ นะครับ ก็จะได้ Certus Quartz Crystal กับ Charged Certus Quartz Crystal นะครับ ก็ 2 อย่าง ทีนี้ก่อนที่เราจะไป ดู World Generation อันที่ 3 นะครับ เราก็ มาดู วิธีการ Double ore Double แร่กันดีกว่าครับ ปกติเนี่ย ถ้าเราพูดถึง mod อื่นเนี่ย เวลาเราจะ เพิ่มแร่เป็น 2 เท่าอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะเข้าพวกเครื่องบดใช่ไหมครับ เข้าเครื่องบดแล้วก็เราก็เอาไปเผา อย่างเช่น แร่เหล็กเนี้ย อยากได้แร่เหล็กก็ อาจจะเอา เหล็กไปเข้า pulverizer อย่างเงี้ย เอาเหล็กไปเข้า pulverizer แล้วก็ได้ pulverized iron มา 2 แล้วก็เอาแต่ละชิ้นเนี่ย ไปเผาก็ได้ 1 ก็คือ double แร่เป็น 2 เท่า ทีนี้สำหรับ mod นี้ก็มีวิธีการ double แร่เป็น 2 เท่าเช่นเดียวกัน แต่ว่าวิธีจะไม่เหมือนกับวิธีอื่น นั่นก็คือเราจะ อย่างแรกก่อนเลยเราก็จะใช้ grindstone ครับ ซึ่ง grindstone เนี่ยมันเอาไว้บด มันคือเครื่องบดนี่เอง เป็นเครื่องบดที่ไม่ต้องใช้พลังงาน คือปกติไอ้เครื่องบดของ mod อื่นจะต้องใช้พลังงานใช่ไหมครับ แต่ว่าเครื่องนี้ไม่ต้อง วิธีการก็คือเอาอะไรก็ได้เอา certus quartz ใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็เอา craft wooden crank ออกมา สำหรับวิธีการ craft ต่างๆนานาผมขอไม่อธิบายแล้วกัน เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ mod pack ด้วย บาง mod pack ก็อาจจะเปลี่ยนวิธีการ craft อะไรเงี้ย ผมก็เลยไม่แน่ใจ ก็เลยแนะนำก็คือใช้ not enough item ให้เป็นประโยชน์นะครับ วิธี craft ยังไงก็ลองกด R ดู ก็โอเค พอเราใส่ไอเทมเข้าไปปุ๊บ ใส่เยอะๆไปเลยก็ได้ แล้วเราก็จะหมุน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  พอหมุนไปเรื่อย ถ้าเราหมุนเสร็จมันก็จะลงมาข้างล่าง เนี่ยเราหมุนก็หมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยปุ๊บ ก็จะเห็นว่ามีไอเทมหล่นลงมาข้างล่าง แล้วก็หมุนต่อไปหมุนต่อไปมันก็จะค่อยๆบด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 ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะ ได้ออกมาเป็น ไอเทมที่เป็นผงออกมา พอเราได้ไอเทมที่เป็นผงแล้วปุ๊บ เราจะใช้บดแร่อย่างอื่นก็ได้ แล้วแต่ของเราเลย แต่ว่าอันนี้เราต้องการบดเพื่อ double แร่ของ Certus Quartz ใช่ไหมครับ ก็ เราก็จะ craft ไอเทมอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ้ย เราจะเอา sand ครับ เราจะเอา certus quartz กับ sand มา craft รวมกัน เราจะได้ certus quartz seed ออกมาครับ แล้ว certus quartz seed เนี่ย เราจะเอาไปจุ่มลงไปในน้ำครับ ปึ๊บ แล้วก็รอครับ อันนี้คุณจะเห็นว่ามันจะมี 0%ใช่ไหมครับ ถ้ามันขึ้นถึง 100%เมื่อไหร่ มันก็จะหมายความว่ามันโตเต็มวัยเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะได้ไอเทมออกมาที่ชื่อว่า Pure Certus Quartz นะครับ 2 อัน ก็คือมันมีเรา drop ลงไป 2 ชิ้นใช่ไหม เราก็ได้ Pure Certus Quartz ออกมา 2 ทีนี้ยังมีไอเทมอย่างอื่นที่เราจะสามารถ craft ได้อีก นั่นก็คือ fluix ครับ fluix Crystal ก็คือเป็นคริสตัลที่เราจะเอาไว้ใช้หลายอย่าง craft หลายอย่างมากเลยในโลกใบนี้นะครับ ใน mod นี้ ก็ว่าแต่ experience ทำไมมันถึงได้วนเวียน วิธีการ craft ครับง่ายมากเลยครับ แต่ก่อนอื่นคุณต้องไปหา charged certus quartz ออกมาให้ได้ก่อนนะครับ ไม่งั้น craft ไม่ได้ วิธีการ craft นะครับ ก็เอาน้ำมาครับ เสร็จแล้วเราก็โยนไอเทมออกไป 3 อย่างครับ ได้แก่ redstone nether quartz และก็ charged certus quartz crystal เราโยนเข้าไป 3 อย่างผสมกันในน้ำ มันก็จะได้เป็น fluix ออกมาเองนะครับ เห็นไหมครับ ได้ออกมา 2 อย่าง ได้ fluix มา 2 ชิ้น แล้วเราก็อาจจะ double แร่เหมือนกันก็ได้ อาจจะใช้วิธีเดิมในการ double แร่ ก็คือเอาไปเข้า grindstone ได้เหมือนกัน หมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ fluix ออกมา แล้วเราก็อาจจะเอา fluix เนี้ยไป craft กับ sand เพื่อให้ได้ fluix seed เพื่อเอามา double เป็น 2 เท่าก็ได้ ถ้าเกิด charged certus quartz ของคุณหมดก็ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าเกิดเราเริ่มมี fluix แล้วอะเพราะว่าเราสามารถชาร์จจากไอเนี้ยกลายเป็นอันนี้ได้ ไม่ต้องห่วง ทีนี้เราจะมาดู generate structure อีกอันหนึ่งของ mod นี้นั่นก็คือ meteorite ครับ meteorite แปลภาษาไทยก็คืออุกกาบาตครับ อุกกาบาต อุกกาบาตมันมีอะไรอยู่ในนั้นครับทำไมเราถึงต้องไปหามัน เพราะมันมีของอยู่ในนั้นที่เราต้องการ ก็คือเราต้องการของ 4 อย่างครับ ก็คือ calculation press engineering press logic press และก็ silicon press นี่คือ 4 อย่างที่เราต้องการจะหามา ซึ่งเราไม่มีวิธีการ craft เลย นอกจากจะไปหาจาก meteorite ดังนั้นเราต้องไปหา meteorite กันหาอุกกาบาต ซึ่งอุกกาบาตนี้เราจะไปหายังไงเหรอ ถ้ามองดูรอบๆเนี้ยคุณก็อาจจะเห็นว่า ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอุกกาบาตตรงไหนเลย วิธีการหาอุกกาบาตที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือ Meteorite Compass ครับ ซึ่งวิธีการ craft ต้องใช้ Charged Certus Quartz Crystal นะครับ ทีนี้พอเราถือ Meteorite Compass เนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันชี้ไปทางใดทางหนึ่ง ซึ่งมันก็ชี้ไปทางนี้วิธีการของเราก็ง่ายๆเลยครับ เราก็แค่ ตรงไปครับ ตรงไปในตำแหน่งที่เรา ขออนุญาต <laughs> ชี้ไปครับ ไปในตำแหน่งที่มันตาม <laughs> มันชี้ไปทางไหนเราก็ไปทางนั้นนะครับ เราก็เดิน อ้าว เราก็เห็นแล้ว เห็นอุกกาบาตแล้วครับ นี่คืออุกกาบาตของเรานี่เอง แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในชั้งที่มีอุกกาบาต ไอ้ meteorite มันจะหมุนหมุนหมุนอย่างนี้ บางทีอุกกาบาตมันไม่ได้อยู่บนดินไง มันอาจจะอยู่ใต้ดิน แล้วก็ เราก็อาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าถ้ามันหมุนหมุนหมุนแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็อาจจะต้องขุดลงไปข้างล่าง คือถ้าเกิดเรามองไม่เห็นนะ เราอาจจะต้องขุดลงไปข้างล่างเพื่อหาอุกกาบาตอีกทีหนึ่ง แต่ว่าอันนี้เราโชคดีครับ เราเจออุกกาบาตบนดิน วิธีการต่อมาครับ ง่ายๆเลยครับ เราก็แค่ขุดลงไปในใจกลางของอุกกาบาตอันนี้ อุกกาบาตนี้ทำด้วย Skystone ครับ ทุบเก็บไว้หน่อย เพราะเราอาจจะต้องใช้ไอเทมนี้ในอนาคต ต่อมาครับ เราจะทำไงต่อ เราก็แค่ทุบลงไปข้างล่างครับ ทุบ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 ลงไปเรื่อยๆ แล้วในใจกลางของมันครับ มันจะมีไอเทม มันจะมีนี่ครับ Skystone Chest ครับ ซึ่งมันคือ chest นี่แหละ chest ธรรมดาธรรมดานี่แหละ ซึ่งหน้าตาเหมือน Skystone ในนั้นก็จะมีไอเทมที่เราต้องการรอคอยอยู่ นั่นก็คือ พวก Inscriber Press ต่างๆ ตอนนี้เราพบ 2 อันแล้ว มี Calculation Press กับ Logic Press โอเค ทีนี้หน้าที่ของคุณก็คือหาต่อครับ หาไออุกกาบาตอันนี้ต่อไป ไม่รู้จะหาที่ไหนก็ลองเดินออกไปไกลๆเรื่อยๆ เดี๋ยว Meteorite Compass ก็น่าจะหักหันเหอะไรอย่างนี้เอง แต่ว่าตอนนี้ผมเนื่องจากผมขี้เกียจหานะครับ ดังนั้นผมขออนุญาตชีตมาเลยแล้วกัน เพราะว่ามัน ไม่ค่อยจะ มันไม่งั้นเดี๋ยวจะน่าเบื่อไง แล้วก็ ขอเอา press ออกมาอีก 2 อันนะครับ มี Silicon Press Calculation Press Logic Press และ Engineering Press โอเค ทีเนี้ยเราจะเอา4อันนี้มาทำอะไร เราจะเอามา craft พวก processor กัน เอามา craft พวก circuit พวกวงจรอย่างเงี้ย ทีนี้วิธีการ craft เราจะเอาอันนี้ไปเข้าเครื่องเครื่องหนึ่งที่ชื่อว่า Inscriber Inscriber ก็เครื่องนี้แหละครับ เอาไว้ craft พวก processor ได้ เอาไว้ craft circuit ได้ วิธีการ craft ก็ตามนี้นะครับ <laughs> เสร็จแล้วเราก็เอามาวางบนพื้นครับ เสร็จแล้วมันไอเครื่องเนี้ยมันจำเป็นต้องใช้พลังงาน เราอาจจะ ใช้พลังงานจาก RF ก็ได้ อย่างเช่น Energy Cell อย่างเงี้ย เราก็อาจจะใช้พลังงานนี้ก็ได้ แล้วก็ เสร็จแล้วเนี่ยไงต่อ แล้วก็เอาไอ้พวก press ต่างๆเนี่ยมาเข้าเครื่องนี้ครับ เอาไว้ข้างบน เสร็จแล้ว silicon press เราเอามา craft กับซิลิคอนครับซิลิคอนซิลิคอนครับไงก็ลองดู not enough item ก็ได้ อาจจะช่วยได้นะครับ เอาไป craft ปุ๊บ เสร็จปุ๊บคุณจะเห็นว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้น เสร็จแล้วเมื่อมัน craft เสร็จมันก็จะได้เป็น printed silicon ออกมา silicon craft กับ print silicon craft กับ silicon ได้ printed silicon ถ้าเป็น calculation ล่ะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน calculation แต่สำหรับ logic ครับ logic craft กับทองครับ gold เอา gold ใส่เข้าไป logic ใส่เข้าไปปุ๊บ มันก็จะ craft ออกมาปุ๊บ เราก็จะได้ printed logic circuit engineering ล่ะ engineering craft กับ diamond ครับ diamond ก็ craft เข้าไปปุ๊บ แล้วก็สุดท้ายครับ inscriber calculation press อันนี้จะใช้ไอเทมที่พิเศษนิดนึงนะครับ ซึ่งมันก็คือ pure certus quartz นี่เอง pure certus quartz ซึ่งเรากำลังปลูกนั่นอยู่ตอนนี้ถึงไหนแล้วปุ๊บอ๋อ1%ครับ เพิ่ง craft ไปได้1%นะครับ ดังนั้นรออีกนานเลยครับ ถ้าเกิดเราเพิ่งเริ่มต้น mod ใหม่ใหม่ๆเนี่ย บางทีเราอาจจะต้องปลูกมันเลย <laughs> แบบ craft ได้แล้วก็ปลูกมันเลย เพราะว่าเราไม่สามารถใช้ certus quartz ปกติ craft ได้ เราใช้ได้เนี่ย เราจะสังเกตดูว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้นครับ ดังนั้นถ้าเราอยาก craft เราก็ต้องใช้ pure certus quartz ไม่งั้นเราจะ craft ไม่ได้นะครับ โอเค ทีเนี้ยพอเราได้ ทีเนี้ยเราได้ไอ้ circuit มาแล้ว4อัน ทีนี้เราเอา circuit มาทำอะไรต่อครับ เราก็อาจจะมา craft ต่อครับ เป้าหมายของเราคือ craft processor ทั้งหมด 3 อันนี้ครับ ซึ่งวิธีการ craft ก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากก็ตามนี้เลยครับ ใช้ printed silicon อยู่ข้างบน เอ้ยอยู่ข้างล่าง calculation อยู่ข้างบน แล้วก็ redstone ได้เป็น calculation processor ครับ engineering ก็ต่างกันแค่นี้ แล้วก็ logic ต่างกันแค่นี้ครับ วิธีการ craft ก็ไม่มีอะไรมากก็ ถ้าใช้ inscriber เป็นแล้วก็ไม่ต้องห่วงแหละ เดี๋ยวเราก็ได้เองนะครับ ก็ทีนี้ไงต่อครับ พอเรา craft พวก processor ต่างๆ พวกนั้นเป็นแล้วปุ๊บเนี่ย ต่อมาเราจะทำอะไรต่อ ปกติเนี่ย เวลาเราเก็บของ เราจะเก็บในเคสใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันใน Applied Energistics เราเก็บของในไอเทมไอเทมหนึ่งที่ชื่อว่า storage cell นะครับ ซึ่ง storage cell มีหลายขนาดเลยไม่ว่าจะเป็น 1K 2 4K 16K แล้ว 64K ก็คือไซส์ต่างกัน ทีนี้ผมเอาสัก 4K มาแล้วกัน เอา 1K ก่อนแล้วกัน วิธีการ craft ครับก็ อาจจะลองดูก็ได้ quartz glass ก็ตามนี้ครับ อันนี้ Nether Quartz นะครับ สามารถเอาไปเข้า Grindstone ได้เหมือนกัน 1K ก็ใช้พวก processor อย่างนี้ ดังนั้นถ้าเกิดเรายังไม่มี processor แล้วก็ craft ไม่ได้ พอเรามี storage cell แล้วเราจะเอา storage cell ไปทำอะไรต่อครับ เราก็ต้องมี ME chest ครับ ME chest อันนี้เป็นไอเทมที่เอาไว้สามารถดูของใน storage cell ได้ ใส่เข้าไปปุ๊บ คุณจะสังเกตว่าอันเนี้ยไฟมันยังไม่ขึ้นเลย แสดงว่ามันไม่มีพลังงานครับ เมื่อมันไม่มีพลังงาน เราก็ต้องเอาพลังงานใส่ให้มัน วิธีการให้พลังงานกับมันมีอยู่ 2 วิธีครับ ก็คือ vibration chamber vibration chamber อันนี้คือวิธีแรกครับ คือ vibration chamber ก็คือเรา ง่ายๆเลย เอาโคใส่เข้าไปปุ๊บ มันก็เผาให้พลังงาน อันนี้ก็ได้พลังงานเรียบร้อยแล้ว chest อันนี้ก็ได้พลังงาน แล้วก็สามารถคลิกด้านบนเพื่อดูของใน storage cell ได้แล้ว แล้วก็อาจจะใส่ของปั๊บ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 เราใส่ของเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถหยิบไอเนี้ยออกไปแล้วก็ไปใส่ที่อื่นก็ได้ และนี่แหละครับก็คือ storage cell ทีนี้บางทีเราอาจจะมีวิธีการ ได้พลังงานที่ดีกว่านี้ครับ เพราะบางที เราคงมีวิธีการ สร้างพลังงานด้วยวิธีอื่น อย่างเช่น ใช้พวก RF พลังงาน redstone flux เนี้ย RF หรือ EU อะไรพวกนี้ ดังนั้น vibration chamber เราก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้กัน เราอาจจะมีพวกวิธีการได้พลังงานมาแบบอื่น วิธีอื่นอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะใช้ได้ด้วยการ ใช้ไอเทมชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Energy Acceptor ครับ Energy นี่คือ Energy Acceptor ครับ Energy Acceptor มีไว้เพื่อแปลงพลังงานจากพลังงานอื่นๆ เป็นพลังงานที่ชื่อว่า AE ครับ พลังงาน AE จะเป็นพลังงานที่เอาไว้ใช้เพื่อ power พวก ไอเทมใน Applied Energistics ทั้งหมดเลย วิธีการก็เราก็ต่อครับ ต่อท่อ flux duct ไปก็ได้ ต่อ flux duct เข้าไปปุ๊บ และไอเนี้ยมันก็จะส่งพลังงานต่อ โดยใช้ cable ของ Applied Energistics นั่นก็คือ ME Cable fluix อันนี้ครับ อันนี้คือ cable ขั้นพื้นฐานเลย ใช้ fluix กับ quartz Fiber ซึ่ง ตามนี้ครับครับตามนี้ แล้วก็เอามาปุ๊บ แล้วก็ต่อครับ ตอนนี้ เราก็สามารถ เชื่อมต่อ แล้ว chest นี้ก็สามารถทำงานได้อีกรอบหนึ่งละเห็นไหมครับ ก็คือ Energy Acceptor สามารถเปลี่ยนพลังงานทั่วๆ พลังงาน RF เป็นพลังงาน AE ได้ โอเค ทีนี้ บางทีเนี่ยเราก็อาจจะเริ่ม เวลาเรามีของเยอะๆเนี่ย เราจะสังเกตว่าไอ้ storage cell เนี่ยสามารถเก็บของได้ทั้งแค่ 63 อย่างเท่านั้น 63 ชนิด ซึ่งมันไม่พอแน่ๆ ดังนั้นเราอาจจะต้องมีการใช้ ไอเทมที่ดีกว่านี้ในการเก็บ storage cell นั่นก็คือ ME Drive ครับ ME Drive นี่ก็คือไอเทมที่สามารถเก็บ storage cell ได้อย่างดีเลย สมมติผมมี 1K ปริมาณมหาศาล ผมก็ใส่ไปในนี้ปุ๊บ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 ก็คือเราจะสามารถใส่ drive ได้หลาย drive ในนี้เลย ในบล็อกเดียวกัน ทีนี้มันก็มีความแตกต่างระหว่าง ME Chest ถ้า ME Chest เนี่ย เราจะสามารถดูได้เลยว่าอะไรอยู่ในนี้ แต่สำหรับ ME Drive เราดูไม่ได้ มันไม่มีช่องให้เราดู ดังนั้นเราก็เลยจำเป็นต้องมีไอเทมไอเทมหนึ่งซึ่งจะช่วยให้เราดูของใน ME System ทั้งหมดเลย นั่นก็คือ ME Terminal ครับ ME Terminal ซึ่ง ME Terminal ก็ครับหลายขั้นนิดนึงนะครับปั๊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 บครับ Illuminated Panel นะครับ แล้วก็ครับ ME Terminal มาก็คือใช้ Illuminated Panel ครับกับ Formation Core ครับ Annihilation Core แล้วก็ Processor ปุ๊บ เสร็จปุ๊บเราก็เอามาต่อกับไอ้นี่ ต่อกับพวก cable ได้เลย แล้วเอามาต่อ cable ปุ๊บ คุณก็จะเห็นว่าอันเนี้ยมันเป็นบล็อกบล็อกเดียวกับ cable นะครับ มันเป็นบล็อกเดียวกัน มันเป็น micro block อะไรเงี้ย ประมาณนี้ คือมันใช้บล็อกเดียวกัน มันไม่ใช่คนละบล็อกนะ ทีนี้พอเราคลิกขวาปุ๊บ เราก็สามารถเห็นไอเทมในนี้ได้หมดเลย บางทีเราก็อาจจะ อุ้ย ME Chest เนี่ย โอ้ ทุบทิ้งดีกว่า เก็บแค่ได้แค่ไดเดียวเอง <laughs> ก็เลยเก็บแค่ไดเอง เราใช้ ME Drive ดีกว่า แล้วก็สามารถเก็บของเข้าไปใน ME Drive ได้ แบบนี้นี่เอง พอเราเก็บเสร็จปุ๊บ คุณก็จะมาสังเกตว่า เนี่ย มันก็จะมีเซลล์เซลล์หนึ่งที่เก็บของครบแล้ว9ไอเทม ไม่ใช่9ไอเทม 9 ชนิด โอเค ทีนี้เมื่อเราสร้างระบบ ME ไปเรื่อยๆ เราอาจจะมีพวก terminal อย่างอื่น เราอาจจะมีพวก crafting terminal ที่สามารถทั้งเก็บดูของทั้ง craft ได้ในไอเทมในบล็อกเดียวกันเนี่ย เราอาจจะมี crafting terminal เราอาจจะมี interface terminal ซึ่งผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไร เราอาจจะมีพวก terminal หลายๆอย่าง อาจจะมี drive เยอะๆ โอ้โห ผมรวยมากเลยครับ ใช้ drive เยอะมากเลย ตอนนี้ เอาอะไรอีกเอาใส่ไปอีกสัก2 drive แล้วกัน ปุ๊บ คุณก็จะสังเกตเห็นว่า ผมได้ achievement อย่างหนึ่ง นั่นก็คือ Network Apprentice Network Apprentice จะได้มาเมื่อเราสร้าง Network ซึ่งมีไอเทม ซึ่งใช้ Channel ครบ 8 Channel 8 Channel เราก็ต้องมาพูดถึง Channel กันก่อนดีกว่า Channel เนี่ยมันคือระบบของ Applied Energistics ซึ่งทำให้เราสามารถทำอะไรได้ดู Advanced มากขึ้นนะครับ คือปกติเนี่ย เวลาเราจะเชื่อมต่อระบบ Applied Energistics เนี่ย เราสามารถเชื่อมได้สูงสุดแค่ 8 ไอเทมเท่านั้น อย่างที่เห็นนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 จะเห็นว่าเราสามารถต่อได้แค่ 8 อย่างเท่านั้นเอง เฮ้ย เมื่อเราต่อได้แค่ 8 อย่าง เราจะต่ออย่างที่ 9 เนี้ย จะเห็นว่าไฟดับทันทีเลย เราไม่สามารถเชื่อมอะไรได้อีกเลย โอ้โห เมื่อเราสามารถต่อได้แค่ 8 อย่าง ดังนั้นเราต้องการขยายมากกว่านี้ ยังไงมันไม่พออยู่แล้ว 8 channel เนี่ยไม่พออยู่แล้ว คุณอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย อันนี้ไม่นับเหรอ ไม่นับครับ พวกไอเทมที่ใช้แต่พลังงานอย่างเดียว มันไม่ใช้ Data มันจะ คือไอเทมที่ใช้แต่พลังงานจะไม่นับ Channel แต่ไอเทมที่ใช้ Data ด้วย ใช้ทั้งพลังงาน ใช้ทั้ง Data ก็จะใช้นับเป็น1 Channel อย่างเช่น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อันนี้ 9 Channel ก็ถือว่าเกินละ ดังนั้นเราก็เลยต้องมีไอเทมอันนึงชื่อว่า ME Controller ME Controller นี่แหละครับ จะเป็นตัวที่จะสามารถทำให้เราสามารถได้ Channel มากกว่า 8 Channel ผมอาจจะถอดออกมาหน่อยครับ เพราะว่าผมต้องการปรับระบบใหม่ทั้งหมดเลย ปั๊บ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  ทีนี้วิธีการเชื่อมต่อง่ายๆครับ เหมือนกับปกติเลย เหมือนกับ Drive ทั่วไป แล้วก็เอา cable มาต่อปุ๊บME Controller ได้พลังงานละ ME Controller จากปกติที่ Network ของเราสามารถต่อได้ 8 Channel ใช่ไหมครับ แต่ว่า ME Controller เนี่ย มันไม่ใช่แค่ 8 ละ แต่มันด้านละ 32 ครับ โอ้ ด้านละ 32 เลยเหรอ โดยทั่วไปมันสามารถเชื่อมต่อได้แค่ 8 ก่อน เอาแค่ 8 ก่อนแล้วกัน ด้านนี้ได้ 8 ด้านบนได้ 8 ด้านล่างได้ 8 ซ้าย 8 ขวา 8 หน้า 8 หลัง 8 โอ้โห ตอนนี้เราสามารถได้ Channel เยอะแยะเลย แล้วก็อาจจะใส่ Drive ไปเยอะๆก็ได้ 1 2 3 4 5 6 อะไรเงี้ย เสร็จแล้วเราก็อาจจะมีอีกแถวหนึ่งเป็น Terminal ก็ได้ เอาพวก Terminal มาวาง ปั๊บปั๊บปั๊บ คุณก็จะสังเกตว่าตอนนี้เราสามารถต่อ 9 Channel ได้สบายๆแล้ว เพราะว่าอันเนี้ย เพราะด้านนี้มี 3 Channel และด้านนี้มี 6 Channel ดังนั้นมันก็เลยไม่เกิน 8 เนี่ย ก็เลยสามารถทำได้ บางทีเนี่ยเราก็อาจจะมีวิธีดูได้ว่า เฮ้ย ตอนเนี้ยเส้นนี้มีกี่ Channel แล้ว เราไม่รู้อะแบบบางทีระบบเราอาจจะซับซ้อน เราไม่รู้ว่ามันมีกี่ Channel แล้ว เราก็มีไอเทมที่จะช่วยเรานั่นก็คือ Smart Cable ครับ Smart Cable ก็คล้ายๆกับ glass cable เนี่ยแหละ ที่เราเคยใช้มาก่อน แต่ว่า smart cable เนี่ยมันดีกว่าตรงที่มันสามารถดูได้ว่าเราใช้กี่ channel แล้ว ปึ๊บ สมมติผมวางไว้ 2 ตรงนี้ คุณก็จะเห็นว่ามันจะมีเส้นขึ้นมาทั้งหมด 6 เส้นครับหนึ่งคุณจะสังเกตเส้นบางๆนะครับ 1 2 เส้นไอ้ที่มันไม่ค่อยชัดนะครับ 1 2 3 4 อันนี้เป็น 4 เส้นใช่ไหมครับ แล้วก็เส้นสีขาวๆอีก 2 เส้น ก็คือ 6 เส้น นั่นก็คือ6 channel นี่เอง 1 2 3 4 5 6 6 channel แล้วก็ด้านนี้คุณก็จะเห็นว่ามันจะมีเส้นอยู่ 3 เส้น นั่นคือ3 channel ดังนั้น ME Smart Cable นี้จะทำให้เรารู้ได้ว่าตอนนี้เราใช้ channel ทั้งหมดกี่ channel แล้ว นอกจากนี้ครับ 1 แถบอาจจะไม่พอ 8 channel อาจจะไม่พอครับ ดังนั้นเราสามารถเพิ่มได้จาก 8 channel เป็น 32 channel โดยการใช้ ME Dense Cable ครับ ME Dense Cable ความแตกต่างก็คือมันสามารถเชื่อมได้ 32 channel ครับ คุณจะสังเกตบน tooltip ข้างบนก็ได้ 6 of 32 channels แต่อันนี้ 6 of 8 channels ดังนั้นก็หมายความว่าเราสามารถต่อไปเรื่อยๆได้แบบนี้ อาจจะตรงนี้ 8 ตรงนั้น 8 ตรงนู้น 8 อะไรแล้วข้างบนอีก 8 8 8 8 8 ส่วนรวมแล้วก็กลายเป็น 32 ก็ได้แบบนี้สามารถทำได้หมดเลย แต่ว่าสิ่งที่ไม่สามารถทำได้นะครับก็คือ ด้านขวา 8 ลงมานี่ 8 ไอ้เส้นนี้เกิน เมื่อเส้นนี้เกินแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลย ก็พังเลยครับนะครับ ก็เกิน ทีนี้เราก็ต้องก็เป็นความ challenge อย่างหนึ่งที่จะต้องดูดีๆว่าระบบของเรามันเกินหรือ <laughs> channel มันเกินหรือยัง อันนี้ก็คือความ challenge นะครับ โอเค เรามาดูเรื่องต่อไปดีกว่า ทีนี้มาดูไอเทมต่อมาดีกว่าครับ ก่อนอื่นนี่เรามาดูดีกว่าว่ามันปลูกมานานเท่าไหร่แล้วปุ๊บ โอ้ 4%ครับ ดีมากเลย ปลูกอีกเป็นชาติกว่าจะเสร็จนะครับ เราก็เลยเนื่องจากปลูกช้าขนาดนี้เนี่ย เราก็เลยต้องมีตัวช่วยหน่อยครับ นั่นก็คือ Crystal Growth Accelerator ครับ นี่นะครับ Crystal Growth Accelerator นี้จะช่วยให้การปลูก certus quartz Seed ไม่ว่าจะ certus quartz หรือ Pure certus quartz หรือ Nether quartz เนี่ยสามารถปลูกได้เร็วขึ้นมาก ๆ เลย วิธีการทำไงครับ ง่าย ๆ เลยก็เชื่อมครับ เชื่อมสายไฟปุ๊บ อันนี้ก็จะทำงาน เห็นว่าวิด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 อย่างเงี้ย มันมีเอฟเฟกต์แอนิเมชันอย่างเงี้ย ก็แสดงว่ามันทำงานละ device online ทีนี้เราก็จะลองโยนลงไปครับ โยนลงไปครับ คุณก็อาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะมี บางทีอาจจะมีฟ้าผ่านิดนึง <laughs> ไม่ใช่ฟ้าผ่า แบบเป็น particle อะไรเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าเราลองมาดูกันครับ ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ละ 5%แล้วครับ ดูซิ แป๊บเดียว 5%ละ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ ดังนั้นต้องใช้ครับ Crystal Growth Accelerator ไม่งั้นช้านะครับ ทีนี้เราไม่จำเป็นต้องใส่ได้อันเดียว เราอาจจะใส่ 4 อันเลยก็ได้ แบบมุมรอบด้านเลย รอบทิศ 4 อัน นะครับ เราจะใส่รอบทิศเลยก็ได้ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ซึ่ง อ้าวเฮ้ยปึ๊บปึ๊บอ้าวเฮ้ย โอเค <laughs> อาจจะงงๆนิดนึง เรื่องการหมุน ปึ๊บ โอเค แล้วเราก็เชื่อมสายไฟครับ เสร็จแล้วเราก็จะโยนอันนี้ลงไปครับปึ๊บ เราก็จะสังเกตได้เลยว่าตอนนี้ 7% ใช่ไหมครับ เราจะคอยดูดีๆครับ มันจะขึ้นเร็วขึ้นมากเลย ปึ๊บ 12 แล้วครับ ดังนั้นเป็นทางเลือกที่ดีเลยครับ ที่เราจะ สร้างไอ้ Crystal Growth Accelerator เพื่อเร่งความเร็วของการโตของ Certus Quartz Seed หรือ fluix Seed ก็ตาม ทีนี้เราก็จะมีไอเทมอีกไอเทมหนึ่งที่มาคอยดูว่า เฮ้ย เราใช้พลังงานเยอะไหมเนี่ย ดูดิ ไอ้นี่ก็ใช้พลังงาน ไอ้พวก drive ต่างๆก็ใช้พลังงาน พวก terminal ใช้พลังงาน แถมไอ้นู่นก็ใช้พลังงานอีก ดูซิว่า เฮ้ย เราใช้พลังงานเยอะแค่ไหนละ เราก็มาดู Network Tool ครับ Network Tool ก็จะเป็นไอเทมอีกอย่างหนึ่งที่เราจะสามารถดูได้ว่าเราใช้พลังงานไปเท่าไหร่ คลิกขวาที่เส้นไหนก็ได้ ที่ตรงไอเทมไหนก็ได้บน Applied Energistics เนี่ย คลิกขวาไปปุ๊บ เราก็จะเห็นเลยว่ามีไอเทมอะไรบ้างใน network ของเรา แล้วก็ไอเทมแต่ละอันใช้พลังงานเท่าไหร่ อย่างเช่นอันนี้ Energy Usage ใช้ 52 AE per tick อันนี้ อันเนี้ยดูตรงนี้เลยก็ได้ Energy Usage ใช้พลังงานเท่าไหร่ แล้วก็สามารถดูทีละอันด้วยว่า ใช้พลังงานเท่าไหร่ อย่างเช่น 4 อัน มี Crystal Growth Accelerator 4 บล็อก ก็ใช้กินพลังงานไป 32 AE per tick Energy Acceptor ไม่ใช้ อันนี้ใช้ 3 AE per tick อันนี้ใช้ 0.5 AE per tick โอ้โห เราก็จะเห็นหมดเลยว่า อันไหนใช้เท่าไหร่บ้าง ทีนี้ คุณก็จะเห็นเลยว่า Crystal Growth Accelerator ใช้เยอะเหมือนกันนะครับ จากทั้งหมด 52 ใช้ตั้ง 32 เนี่ย ดังนั้น ถ้าไม่จำเป็นต้องใช้จริงๆ เราก็อาจจะไม่ต้องเปิดนะครับ โอเค โดยตอนนี้พื้นฐานของ Applied Energistics ก็ค่อนข้างโอเคแล้วครับ เรื่องการเก็บของบนใน Disk Drive แล้วก็เรื่องของระบบ Channel ของ Applied Energistics นะครับ ด้านหนึ่งสามารถรับได้สูงสุด 32 Channel เลยทีเดียว แต่ว่าเรื่อง ก็ยังมีเรื่องที่เราสามารถดูได้อีก เพราะใน mod นี้มีไอเทมอีกมากมายที่เราจะได้ดูกันนะครับ ก็ไว้ต่อกันตอนหน้าครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Autocraft เรื่องการ Copy ต่างๆ นานานะครับ หรือว่าพวกไอเทมอื่นๆ พวก Acceleration Card พวกการ์ดต่างๆ อย่างเนี้ยมีอีกมากมายที่เราจะได้ดูกันนะครับ ก็ ติดตามชม Applied Energistics 2 ต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ